สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้เวลาข่าวกับ Anews Time พบกับผมชาวลิตนะครับ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้แอดมินมีข่าวสารเกี่ยวข้องกับ กระทรวงแรงงานหรือสำนักงานประกันสังคมนะครับ จริงๆเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคลิปที่แอดมินได้รายงานไปเมื่อวานนะครับ ก็คือ คลิปที่ผมบอกว่า เหมาะสมหรือไม่ที่กระทรวงการคลังปรับลดวงเงินคนละครึ่งเฟสสี่นะครับ เหลือ หนึ่งพันสองร้อย บาทให้ใช้ สาม เดือนนะครับ ถ้าเราเทียบกับเฟสสามเนี่ย สามเดือนได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับอ่า และที่สำคัญเลยสถานการณ์มันแตกต่างกันนะครับ จะ หนึ่งพันสองร้อย ก็ไม่เป็นไรถ้าสถานการณ์เศรษฐกิจ มันเท่ากับปีที่แล้ว แต่บังเอิญว่าช่วงนี้เนี่ย เราเลิกพูดเรื่องของหมูแพงไปได้เลยนะครับ สินค้าอุปโภคบริโภคหลายรายการ ที่จำเป็นต่อการดำรงชีพปรับตัวสูงขึ้นนะครับ แม้ว่าภาครัฐหรือนายกจะสั่งให้ ตรึงราคาหรือควบคุมราคาก็ตาม แต่มันก็ทำได้เพียงแค่ บางส่วนเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ทีนี้ในช่วงค่ำของเมื่อวานนะครับ ทางด้านประชาชาติธุรกิจ ก็มีการรายงานข้อมูลเกี่ยวข้องกับการ พิจารณาค่าแรงขั้นต่ำนะถ้าท่านผู้ชมได้ฟังคลิปผมเมื่อวานที่ผมบอกว่า ผมต้องการให้ ภาครัฐนะครับเร่งส่งเสริมการจ้างงานหรือ ปรับเพิ่มอัตราค่าแรงขั้นต่ำเพื่อให้มันสอดคล้องกับค่าครองชีพที่มันสูงขึ้น พอช่วงเย็นนะครับผมก็มาเจอข่าวจากประชาชาติธุรกิจที่ได้โพสต์เอาไว้ตั้งแต่ช่วงก่อนเที่ยงเมื่อวานแต่ผมเพิ่งจะเห็นช่วงค่ำนะครับเพราะว่าดีเมื่อวาน เ, เก็บห้องนะครับเตรียมที่จะย้ายคุณแม่ยายเข้ามาพัก ที่ห้องเช่าด้วยกันแล้วก็จะเปิดร้านขายของเล็กๆน้อยๆนะครับ ขอบคุณข้อมูลนี้จากประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นสายปลายเหตุว่า โอกาสที่ จะมีการปรับค่าแรงขั้นต่ำนั้นเป็นไปได้อย่างไรนะครับ สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนะครับวันพุธที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางด้านของคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยหรือคสรทนะครับและ สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์หรือสสรสนะครับอักษรย่อ ได้มีการยื่นข้อเสนอให้รัฐบาลประกาศปรับค่าจ้างอ่าอันนี้ตรงกันเป๊ะเลยนะครับที่ผมได้เรียกร้องไปเมื่อวานพร้อมกับการควบคุมราคาสินค้าไม่ให้แพงเกินไป และการสร้างหลักประกันทางการทำงานรวมทั้งกรณีอื่นๆเช่นเปลี่ยนมาตรการประกันสังคมที่เป็นธรรมแก่คนทำงานเนี่ยอันนี้พี่น้องประชาชนหลายคนมาตราสามสิบสามเรียกร้องอยู่นะครับ ให้ใช้รัฐวิสาหกิจเป็นเครื่องมือแก้ไขปัญหาความยากจนความเหลื่อมล้ำ ให้รัฐบาลวางนโยบายในการจ้างงานพร้อมกับให้ความช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ประกอบการรายย่อยเป็นต้นนะครับ ไปดูหัวข้ออื่นๆต่างๆที่เขายื่นเอกสารกันเมื่อวานนะครับ ทางด้านของคณะกรรมการ สมานฉันท์แรงงานไทยนะครับแล้วก็สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ก็มีการระบุว่าได้ยื่นข้อเสนอดังกล่าวนะครับให้รัฐบาลไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ อ่าแสดงว่ามีการยื่นตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วแต่มันยังไม่มีข่าวนะครับ เพราะว่าค่าจ้างแรงงานไทยเนี่ยมีราคาต่ำ การทำงานระยะสั้นไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยไร้หลักประกันทั้งแรงงานในระบบและนอกระบบจึงไม่สามารถจุนเจือเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างเพียงพอ ที่สำคัญนายจ้างบางแห่งเนี่ยไม่ได้นำลูกจ้างเข้าสู่ระบบประกันสังคมด้วยนะครับ หลายแห่งนะครับ ที่ภรรยาผมเคยทำงานเนี่ยเป็นรีสอร์ทคนมีเงินมีตังค์ทั้งนั้นนะครับก็ไม่ได้นำลูกจ้างเข้าระบบประกันสังคมนะครับมีการซิกแซก ตอนนี้ผมให้ภรรยาลาออกแล้ว อีกทั้งปัจจุบันราคาสินค้าอุปโภคบริโภคสาธารณูปโภคนะครับ ได้มีการปรับราคาสูงขึ้นอย่างเช่นหมูไก่ไข่ข้าวสารเนื้อน้ำมันพืช ก๊าซหุงต้มน้ำมันเชื้อเพลิงค่าพาหนะเดินทางค่าทางด่วนและอื่นๆ คือเกือบจะแทบทุกรายการนะครับ นอกจากนั้นมันจะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาในช่วงการระบาดไม่ว่าจะเป็น แมส หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัย นะครับแอลกอฮอล์เจลล้างมือหรือแม้กระทั่งชุดตรวจต่างๆคือบางทีเนี่ยแม้ว่าภาครัฐจะบอกว่าแจกฟรีแต่มันก็ไม่ได้ฟรีทุกคน แถมจะมีการปรับให้การทำงานเนี่ยเน้นไปที่การทำงานที่บ้านหรือ work from home นักเรียนก็เรียนออนไลน์พอเรียนออนไลน์เกิดอะไรขึ้นครับผู้ปกครองก็ต้องแบกรับภาระค่าอยู่ค่ากิน นะครับหรือบางทีต้องจ้างคนดูแทนที่จะไปอยู่โรงเรียนในช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์ ถ้าพ่อแม่ต้องทำงานก็ต้องจ้างคนดูอีกนะครับเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นซึ่งแน่นอนครับการจ้างคนดูเนี่ยมันเสียมากกว่าการให้เงินเด็กหรือว่าให้เงินลูกไปโรงเรียนในแต่ละวันซะอีก นะครับ เท่านั้นไม่พอครับมันก็จะกระทบชิ่งเป็นห่วงลูกโซ่ไปถึงค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต และอื่นๆหลายอย่าง ที่สำคัญ บางส่วนบางกลุ่มบางคนก็ถูกเลิกจ้างตกงานขาดรายได้ไม่มีงานรองรับ อยู่ในภาวะที่เดือดร้อนกันทั่วหน้านะครับแม้ว่ารัฐบาลจะเยียวยาช่วยเหลือครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกการแจกเงินมันเป็นการประทัง มันไม่ใช่การช่วยเหลือที่ยั่งยืนนะครับมันดีหลายประเทศก็ทำแต่เมื่อคุณประทังชีวิตแล้วเนี่ยก็ต้องรีบ นำมาตรการที่มันเกี่ยวข้องกับความยั่งยืนออกมาโดยเร่งด่วนนะครับ ภาคเกษตรกรรายย่อยเองก็ต้องเผชิญภัยพิบัติธรรมชาติไม่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับโดยเฉพาะราคาข้าวเปลือก ก็ฝากความหวังไว้อยู่ที่การรอเงินจากสามีลูกหลานคนช่วยเหลือหรือแม้กระทั่งการเยียวยาจากภาครัฐ นะ ค่าจ้างขั้นต่ำนะครับที่ทาง คณะกรรมการแรงงาน เขาเสนอแล้วก็สมาพันธ์แรงรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์เนี่ยนะครับ เขาเสนอไปอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาททั่วประเทศนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยคณะกรรมการทั้งสองชุดได้ระบุว่ารัฐบาลไม่สามารถแก้ไขปัญหาในการปรับค่าจ้างพร้อมทั้งการควบคุมราคาสินค้าไม่ให้แพงเกินไป ซึ่งประชาชนก็รับทุรับรู้กันทั่วครับ เหมือนที่เราแซวๆกันว่า ทุกคนรู้ยกเว้นรัฐบาล นะครับปรากฏเป็นข่าวทุกวันนะครับข้าวของแพงแต่ราคาแสนจะต่ำราคาค่าแรงนะครับ เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นข้อเสนอจำเป็นก็คือการขอให้รัฐบาลปรับค่าจ้างขั้นต่ำนะครับโดยค่าจ้างที่เสนอในปีนี้เนี่ยเป็นตัวเลขของเป็นตัวเลขและข้อมูลที่ คณะกรรมการชุดดังกล่าวได้ทำการสำรวจค่าใช้จ่ายจาก คนทำงานในพื้นที่ต่างๆประมาณ สามพัน คนครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศ นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยค่าใช้จ่ายรายวันนะครับที่เป็นค่าอาหารสามมื้อค่าเดินทางและค่าใช้จ่ายรายเดือนที่ประกอบไปด้วยค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าค่าเช่าบ้านผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนโทรศัพท์ค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ ค่าเลี้ยงดูครอบครัวบุพการีเป็นต้นนะครับตัวเลขเฉลี่ยจะอยู่ที่วันละ สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาท ซึ่งตัวเลขเนี้ยจริงๆถ้ามีการสำรวจมันก็จะอยู่เรทนี้แหละครับเพียงแต่ว่านายจ้างแต่ละคนเนี่ยกำลังมันไม่เท่ากัน ซึ่งตามหลักการขององค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ไอ แอล โอ นะครับจำนวนเงินที่คนไทยจะเพียงพอเลี้ยงครอบครัวได้จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบสอง บาทต่อวัน นี่คือแบบไม่เดือดร้อนนะครับ เจ็ดร้อยสิบสอง บาทต่อวัน ข้อมูลณปี หกสิบ แต่ด้วยข้อกังวลในเงื่อนไขและสถานการณ์ต่างๆนะครับคณะกรรมการ ทั้งสองชุดนะครับก็ได้มีการประชุมร่วมกันและก็เสนอตัวเลขการปรับค่าจ้างขั้นต่ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในราคาวันละ สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทให้เท่ากันทั่วประเทศนะครับก่อนหน้านั้นมีประกาศเช่นพื้นที่เศรษฐกิจพื้นที่กรุงเทพมหานครเมืองท่องเที่ยวก็อาจจะได้ค่าแรงเยอะหน่อยครับจังหวัดที่ดู เรื่องของเศรษฐกิจไม่ค่อยบูมนักก็อาจจะได้ต่ำหน่อยแบบนี้แต่นี่คณะกรรมการทั้งสองชุดเขาบอกว่าสถานการณ์แบบนี้ต้อง เท่ากันทั่วประเทศ สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับแล้วก็ให้รัฐบาลเนี่ยประกาศโครงสร้างค่าจ้างเพื่อสะท้อนการปรับค่าจ้างในแต่ละปีอย่างเป็นระบบครับ ไปดูทางฝั่งของรัฐมนตรีแรงงานบ้างนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมานะครับนายสาวิตแก้วหวานตัวแทนของคสรทและสสร สองชุดที่กล่าวมานะครับชื่อยาวแอดมินขออนุญาต สรุปสั้นๆ พร้อมทั้งคณะนะครับได้เข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคือนายสุชาติชมกลิ่นณอาคารจตุมงคลชั้นหกกระทรวงแรงงานเพื่อหารือเรื่องนี้นะครับ ว่าเป็นอย่างไรซึ่ง ก็มีนายบุญชอบสุทธมนัสวงศ์นะครับปลัดกระทรวงแรงงานพร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงเข้าร่วมด้วย รัฐมนตรีแรงงานบอกว่าจากการที่คณะกรรมการชุดดังกล่าวได้เสนอมานะครับแล้วก็มีการยื่นข้อเสนอให้รัฐบาลปรับค่าจ้างนั้นนะครับได้ให้สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงานไปพิจารณาศึกษาในรายละเอียดถึงการจะทำโครงการโครงสร้างอัตราค่าจ้างขั้นต่ำว่ามีความเหมาะสมหรือเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับไอ้เหมาะสมนะเหมาะสมแน่แต่กระทรวงแรงงานจะทำได้แค่ไหนมากกว่าต้องใช้คำนี้นะครับ ส่วนทางด้านของนายสาวิตเนี่ยกล่าวว่าขอชื่นชมท่านรัฐมนตรีนะครับที่รับเรื่องและให้ความช่วยเหลือ เอ่อแล้วก็ในวันนี้นะครับหมายถึงเมื่อวานนะครับ ที่เอาขออภัยครับในวันที่ยี่สิบสี่มกรานะครับที่ได้ คือมีการกล่าวชื่นชมว่าทางฝั่งของกระทรวงแรงงานได้เปิดโอกาสให้เข้าพบได้หารือได้ยื่นข้อเสนอนะครับ ส่วนในเรื่องของการยื่นเนี่ยนะครับ มีการรายงานว่าจะปรับขึ้นแน่แต่ต้องรอตัวเลขครับคสรทนะครับคณะกรรมการชุดดังกล่าวที่ประชุมกับสรสนะครับ สรุปประเด็นการเข้าพบรัฐมนตรีแรงงานเกี่ยวกับการปรับค่าจ้างขั้นต่ำเป็นดังนี้นะครับ เรื่องนี้เราจะติดตามกันอย่างใกล้ชิดเพราะว่ามันสอดคล้องกับที่ผมได้รายงานไปเมื่อวานก็คือหนึ่ง ค่าจ้างขั้นต่ำมีการยืนยันว่าปรับแน่นะครับแต่ตัวเลขเนี่ย จะเป็นสี่ร้อยเก้าสิบสองบาทตามที่คสรทแล้วก็สรสได้เสนอหรือไม่ หรือจะเป็นเท่าไหร่นะครับอันนี้ยังตอบไม่ได้เพราะ จะเป็นการแต่ว่าทางคณะกรรมการชุดนี้ก็จะเร่งรัดกระทรวงแรงงานให้เร็วที่สุดนะครับ จะได้เท่านี้หรือได้น้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ไอ้มากกว่านี้ผมว่ายากนะครับอยู่ที่กระทรวงแรงงาน สอง สำหรับเรื่องการทำให้ค่าจ้างขั้นต่ำเท่ากันทั่วประเทศนะครับจะพยายามไปหาแนวทางให้นะครับแล้วก็จะมีการสั่งสั่งตั้งคณะคณะทำงาน นะครับเพื่อดำเนินโครงสร้างค่าจ้างเพื่อจะได้เลิกถกเถียงเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำ แต่ค่าจ้างขั้นต่ำเป็นค่าจ้างแรกเข้านะครับจากนั้นก็จะมีการปรับขึ้นโดยอัตโนมัติทุกปี ย้ำว่าค่าจ้างขั้นต่ำที่เราคุยกันคือแรกเข้าจ้างอาจจะหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนแรกหรือหกเดือนแรกก็ว่ากันไปหลังจากนั้นก็ค่อยๆขยับ สามจะมีการสั่งการให้ข้าราชการหาตัวเลขลูกจ้างในภาคราชการทุกกระทรวงทั่วประเทศว่ามีจำนวนเท่าไหร่เพื่อเสนอต่อนายกรัฐมนตรีให้มีค่าจ้างที่เป็นมาตรฐานเดียวกันครับ ในเรื่องนี้นะครับคณะกรรมการชุดดังกล่าวยังเสนอว่าลูกจ้างภาครัฐเกือบทั้งหมดเป็นลูกจ้างชั่วคราวเหมางานแต่ได้ค่าจ้างขั้นต่ำไม่มีสวัสดิการใดๆอันนี้แอดมินเคยทำงานนะครับอยู่ในกรมสรรพากร ก็ มีแค่ประกันสังคมเท่านั้นแหละสวัสดิการสิทธิรักษาพยาบาลอะไรก็ไม่มีนะครับ โดยเมื่อไปเรียกร้องผลักดันหน่วยงานของรัฐนะครับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องก็จะมีข้ออ้างว่าข้าราชการและลูกจ้างภาครัฐไม่ได้อยู่ภายใต้ การบังคับใช้กฎหมายแรงงานทุกฉบับ นี่ครับมันมีการกล่าวอ้างแบบนี้ตลอดนะครับ ข้อที่สี่นะครับเรื่องการเบิกจ่ายเงินลาคลอดบุตรที่คณะรัฐมนตรีครม.มีมติเพิ่มขึ้นจาก เก้าสิบ วันเป็น เก้าสิบแปด วัน ตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานลงนามในการแก้ไขกฎหมายประกันสังคมแล้วนะครับแล้วก็สั่งให้ครม.แล้วก็ส่งให้ครม.พิจารณาในสัปดาห์หน้า และจะเสนอต่อรัฐสภาเพื่อประกาศบังคับใช้ต่อไป โดยสาระสำนักงานประกันสังคมสี่จ่ายสี่วัน นายจ้างจ่ายสี่วันนะครับส่วนการให้สามีลาช่วยภรรยาเลี้ยงดูบุตรสิบห้าวันนั้นรัฐมนตรีแรงงาน ขอเวลาไปศึกษา สรุปเหมือนกับ เรื่องที่มีการปรับเพิ่มกันเนี่ยคือเหมือนยังต้องผ่านกระบวนการอะไรอีกก็ยังไม่สามารถที่จะ มีผลใช้บังคับจนกว่าจะผ่าน มติรัฐสภาเสียก่อนอ่ะแต่อย่างน้อยที่สุดนะครับเรามี สองคณะทำงานนะครับก็คือ คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยนะครับท่านผู้ชมก็จำชื่อนี้ไว้แล้วกันคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยอักษรย่อคสรทนะครับคควายสสสเสือรอเรือททหาร และสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจ สัมพันธ์นะครับก็คืออักษรย่อสเสือรอเรือสเสือสรสนะครับเดี๋ยวแอดมินจะติดตามเรื่องนี้ แล้วก็จะนำมารายงานให้ทราบหากมีความคืบหน้านะครับก็จะดูเหมือนกันว่ารัฐมนตรีแรงงานจะทำได้เร็วและ ทันต่อสถานการณ์แบบนี้หรือไม่เพราะช่วงนี้มันเข้ายากหมากแพงซะเหลือเกินนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ คนใช้แรงงานทุกคนทุกหย่อมยากนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างระดับ วุฒิการศึกษาใดก็ตาม ขั้นต่ำตอนนี้ คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยเสนอไปแล้วที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาททั่วประเทศจะได้หรือไม่ได้เดี๋ยวรอลุ้นกันโชคดีมีความสุขทุกท่านครับมีข่าวสารด้านใดที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนจะรีบนำมารายงานให้ทราบต่อไปสวัสดีครับ